ขอเสียงคนอกหักนั่นแล้ว จะไปกินหอยเพิ่นเด้อผู้บ่าวเก่าน่ะ คนทางเอา ที่บ่มวนโอ้ หูอยู่ว่าเขาก็บอกเคยจะสิไปถึงยังน้ำเขา ที่เจอปักใจจนห่างจนห่างก็ยังบ่เจอ แค่มานำน้ำดีกรี กินเป็นหมู่เฮาแน่แม่เพื่อสิลืมเขาได้ แต่กับเมายามใดใจเฮาแห่งคิดฮอดผู้บ่าวเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยใช้ดอกกระเป๋า เจ็บไป ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เอา นั้นลืมเขาได้ สิพาเมาเจ้าดอกสาย เมาน้ำหอก่อนเด้อเสีย ผู้อยู่ว่าเขาก็บ่เคย จะสิไปคิดยังน้ำเขา ที่เจ็บปักใจจนห่างจนห่างก็ยังบ่เจ็บใจ เอา เทมานำน้ำดีกรี กินเป็นหมู แน่เพื่อสิลืมเขาได้ แต่ก็เมายามได้ใจเขาแห่งคิดฮอดผู้บ่เก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่ดอกกระเป๋า แอบไป ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เอา นั้นลืมเขาได้ สิพาเอาเขาดอกสาย เมาน้ำหอก่อนเด้อ แต่เมายามได้ใจเขาแห่งคิดฮอดผู้บ่าวเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยสิออกคือบ่ แอบไว้ ก็หวังว่าเมื่อนั้นเมื่อที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิมาออกแล้วดอกซอย มือนี่เมาน้ำพอก่อนเด้อเสียว ให้ปัสสาวะให้โลกเสียวคนเจ็บกับ ก็ช้ำเบิดปี ย้อนว่าเฮาฮักเขาคนเดียวเมายามใด ใจก็เลยเที่ยวคิดฮอด
เนี่ยจนจะปวดแขนแล้วตอนเนี้ย
มวนบ่พี่น้องมวนบ่ ปีไหนอีกบ่ปีไหนอีกบ่ ขอเสียงสองห้าหนึ่งหนึ่งหน่อยเร็ว สองห้าสองศูนย์อยู่ไหน ขอเสียงสองห้าสองศูนย์หน่อยเร็ว สองห้าหนึ่งหกอยู่ไหนสองห้าหนึ่งหก ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเราทุกคนนะครับ โรงเรียนบ้านเรานะครับพวกเราจบจากที่นี่ มวนมาพี่น้องมวนมา ถ้ามวนขอเสียงเลย ถ้าบางวันปีหน้ามาพี่ได้ดิ เอามวนไปพี่น้องมวนไป ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณรุ่นสองห้าสองศูนย์ขอบคุณคณะศิษย์ทุกรุ่น ขอขอบคุณสองห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งสองขอบคุณรุ่นอาวุโสขอบคุณทุกคนในนามตัวแทนศิษย์เก่าสองห้าหนึ่งหนึ่ง ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนรุ่นสองห้าหนึ่งหนึ่ง เอาเงาไปเงาไป ยินดีต้อนรับนะครับศิษย์เก่าบ้านของเราทุกคนนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ประเทืองนะครับท่านผู้ใหญ่ประเทืองแก่บุรีรัมย์ ขอขอบคุณพี่พวง นะครับขอขอบคุณท่าน ท่านนายกประสิทธิ์แก่บุรีรัมย์ ขอขอบคุณท่านลุงตุ่มนะครับลุงตุ่ม ขอขอบคุณพี่พวงขอขอบคุณพี่ดง ขอขอบคุณพี่จ่อยด้วย บ้านเรานะครับบ้านเราเราไม่สร้างใครจะสร้าง ขอขอบคุณท่านผอ.ปัตมาเทพามา ยาวไปพี่น้องยาวไป ขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกคนนะขอบคุณศิษย์เก่าทุกท่าน ขอบคุณศิษย์เก่าบ้านหนองพวงศิษย์เก่าบ้านหัวหนอง ผมในนามตัวแทนสองห้าหนึ่งหนึ่งขอขอบคุณทุกคน เอายอดไปยอดไปครับวันนี้เราทำเวลาได้ดีมากครับ ขอเสียงสองห้าสองศูนย์หน่อยเร็ว ขอเสียงสองห้าหนึ่งหนึ่งหน่อยเร็ว ขอเสียงสองห้าหนึ่งหกหน่อยเร็ว ขอเสียงทุกรุ่นทุกสายหน่อยเร็ว ขอบคุณนะครับในนามตัวแทนสองห้าหนึ่งหนึ่งขอขอบคุณลูกหลานขอบคุณทุกศิษย์ทุกคน ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้วิชาอาจารย์ของเรา ให้วิชาให้ความรู้
ไปไปไป โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เกือบตายเลยไหมล่ะ ดีนะเป็นกำแพงผ่ามาทันน่ะ ดูดิ เออเฮียยังวะ เมื่อกี้ท้ายท้ายได้เลยท้ายได้ท้ายได้เมื่อกี้ถืออยู่ถืออยู่ กูรู้เรื่องเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อกี้เห็นไส้กัดตุ่มปั๊มตุ่มปั๊มแมงกูแลนออกมาเลย เนี่ยเห็นคนเนี้ยเห็นกำแพงพอดีปีนแมงเลยกู ชีวิตเป็นหลักเลยตอนเนี้ย เออ สังเกตดีๆสังเกต ตรงนี้ทางตรงนี้จะมองกับตีกันเหรอตีกัน
ครับ
ตาม
ครับเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนนะ ขออนุญาตนั่งเรียนนะครับ
ตามก็แต่งตัวเทเลยกลับบ้านเปลี่ยน
ขออนุญาตนั่งเรียนหน่อย ไหน ขอขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย ขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อยดิ ขอดูหน้าหน่อยดิ ขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย ไหน ขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อยผมขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย ใครใคร มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ไหนขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย
อ๋อไป
แต่เสียงวันนี้ เหรอ ไหนขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย เอามาเอามาเดี๋ยวนี้หมื่นห้าเดี๋ยวนี้เลย เอามา ใครนักเรียนแถวนี้หมื่นห้าขอหน่อย
ห้าเออตีกัน
ไหนขอหน่อยดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายตำรวจจับ ไหนจับให้ผมหน่อย จับเลย จับเลยลูกใครก็ช่างจับเลย จับหน่อยดิ จับหน่อยดิ ลูกใครอ่ะ ป้างานเราจะดีแล้ว แล้วมันรุ่นไหนวะ ถามหน่อยดิรุ่นไหน อนุบาลไหม ผมไม่ใช่นักเลงแต่ว่าสิ่งนี้ที่ผมทำขึ้นเพื่อใคร ป้าชิด มาขอนักเรียนหมื่นห้าหน่อย ขอหน่อย
อ่ะเดี๋ยวรถเข้าไปนะครับ ก็ไปสนุกสนานที่ที่ที่ข้างหน้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวข้างงานก็จบแล้วแล้วงานแห่ขบวนแล้วก็จบ อ่า ไหนที่ตรงไหน ขออภัยกันนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยครับ ครับเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับ ชมรับให้ด้วย
แต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วมันเข้าแล้วนะครับเด้อ
ครับพี่น้อง เข้าบวนเนาะพศสองพันร้อยสิบห้าเข้าแล้วครับ ครับ
ค่ะขอต้อนรับนะคะศิษย์เก่านะคะทุกรุ่นทุกท่านนะคะที่มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษามหากุศลนะคะ โครงการรักบ้านเกิดโรงเรียนเก่าแปลงเป็นศิษย์เก่าคืนถิ่นนะคะทอดที่โรงเรียนบ้านหนองพลวงนะคะขอบคุณจิตศรัทธาทุกรุ่นเลยนะคะที่มาร่วมกันทำบุญทำกุศลในวันนี้นะคะขอให้รักช สามัคคีกันนะคะกลมกลืนกลมเกลียวกันนะคะเพื่อความสุขสนานของงานการได้ต่อไปนะคะ
ครับประชาสัมพันธ์นะครับไปยังศิษย์เก่าและนายพระป่านะครับ ที่มีความต้องการที่จะขึ้นแสดงนะครับผมให้มาแจ้งรายการกับทางพิธีกรทั้งสองท่านที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เรามาวันนี้นะคะเรามาทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญทำกุศลนะคะสร้างสีสันเนาะเพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านเก่านะคะ ให้อยู่ในความรัก
เอากูสิ